สวัสดีผู้ชมทุกท่านอีกครั้งนะครับกลับมาพบกับ TJ Review นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิว Real Grade นั่นก็คือ Evangelion 08 Alpha นะครับนะ ก็ถือเป็นหุ่นในที่โผล่มาในหนัง Evangelion ใน ภาค 0.3 นะ เป็นหุ่นสีชมพูนะครับ เป็นหุ่น คนขับก็เป็นสาวแว่นนะฮะ แต่ผมจำชื่อไม่ได้ว่าชื่ออะไรนะครับ ซึ่ง ดีไซน์ของหุ่นเนี่ยก็คือไม่แทบจะไม่ต่างกับ Eva 02 เลย Eva 02 กับ Eva 01 เนาะแต่แค่เปลี่ยนแค่ส่วนหัวแล้วก็สีมีเปลี่ยนแค่นี้นะครับนะ มาเราจะมาดูกันว่ารายละเอียดกล่องเป็นยังไงบ้างนะครับ กล่องด้านหน้าก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม ด้านข้างนะครับ กล่องค่อนข้างใหญ่อยู่นะ ถ้าเทียบกับ เอวา ตัวอื่นนะฮะนะด้านข้างกล่อง ซึ่งแน่นอนอาวุธประจำตัวของ Eva 08 ตัวนี้ก็คือไรเฟิลนะฮะ นี่ครับเปิดไรเฟิลเนาะ สามารถที่จะขยับตัวส่วนของกล้องแล้วก็ที่จับข้างล่างนี้ได้ด้วยนะครับ นะ อีกฝั่งหนึ่งนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ ฝั่งหนึ่งนะ pose action ต่างๆนานาแน่นอนก็ต้องมีแน่นอนก็คือปืน อะไรนะปืนกลไรเฟิลเนาะ นะครับแล้วก็มีอาวุธมีดด้วยนะ ก็คืออาวุธแบบถ้าเอวาซีรีส์ Evangelion เนี่ยก็คืออาวุธประจำตัวของเขาก็จะเป็นปืนกลไรเฟิลกับมีดคู่นะฮะทุกตัวเลยนะก็จะมีประจำตัวของเขาอยู่แล้วนะ โอเค เราจะมาดูแผงกันว่ามีทั้งหมดกี่แผงกันนะครับ ครับ นะ คู่มือภาษาอังกฤษนะมีด้วย อ๋อ รู้สึกคู่มือจะอยู่ข้างล่างแน่ๆเลย โอเค มานี่คู่มือนะครับ นะ โอเคแผงค่อนข้างเยอะนะรอบนี้นะ ก็นะครับไล่ดูเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21แผงนะฮะค่อนข้างเยอะอยู่เลย นะ โอเค จะมาดูในส่วนของสีแผงกันบ้างนะครับ นะ นี่เลยแผงมา2แผงแรกเลยนะอันนี้แผงของหัวเลยเนี่ยชัดเจนเลยแผงหัวนะ2แผง สีหลักๆของตัว08ก็คือสีชมพูนะอย่างที่เห็นตอนนี้นะสีชมพูเลย ชมพูแบบหวานแหววด้วย โอเค2แผงผ่านไป 3 4 แล้วก็ 5 นะครับ อันนี้ชิ้นส่วนของแขนนะฮะ การต่อก็แทบจะไม่ต่างกับ Eva ตัวอื่นเลยเนาะเพราะว่าโครงมันเหมือนกันหมดอยู่แล้ว เปลี่ยนแค่หัวเนาะ อ๋อแล้วก็เมื่อกี้เท่าไหร่นะ 5 เนาะ 6 7 8 นะฮะ ประมาณนี้เลย นะชมพูหวานสดใส 6 7 8 นะครับ 9 กับ 10 นะ อันนี้ชิ้นส่วนที่ติดกับมือเนาะ10ละ11 12 นะครับมีคอแล้วก็สำหรับใส่ ปืนไรเฟิลด้วยเนี่ยอย่างนี้ นะ12ละ12เนาะ12เดี๋ยวนึงนะเพื่อทนคน2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอเค12แล้วก็13 14นะแผงสีเหลือง2 14อ๋อแล้วก็15นะข้างในอีกอันหนึ่ง15 16 17แล้วก็18นะครับ โอ้19แล้วก็20ก็มีคอแกนข้างในกับมือแล้วก็อาวุธนะเปิดไรเฟิล20 21 22เอ๊ะแล้วก็ ชิ้นที่23เดี๋ยวนะ นับผิดหรือเปล่านะ23นะโอเคทั้งหมดก็มีประมาณนี้เลย นะครับ ก็จะมาทวนนับครั้งหนึ่งนะครับ1 2 1 2นะครับ3 4 5 6 7 7แล้วก็8 9 10นะครับ11 12 13 14 15 16 17นะครับ 18 19 20นะ โอเค21 22เดี๋ยวนะ22ครับเมื่อกี้นี้นับไป22แผงครับมีทั้งหมด22แผงไม่ใช่23นะโอเคก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวต่อไปก็คือหลังจากที่ประกอบเสร็จแล้วเราจะมาดูกันว่า ข้อต่อมีอะไรดีขึ้นไหมนะจากเวอร์ชันเก่าๆนะตั้งแต่01 00ยัน02นะฮะ ครับตอนนี้ก็ประกอบ Eva 08 Alpha เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมรายละเอียดส่วนใหญ่ก็แทบไม่ต่างกับ Eva 00 กับ Eva 02 เลยนะครับผมมีแค่ส่วนหัวเนาะดีไซน์หัวที่ว่ามันเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับนะเอาละเดี๋ยวเราจะมาดูรายละเอียดตัวหุ่นกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับผม ด้านข้างนะครับ ด้านหลัง ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะครับแล้วก็กลับมาข้างหน้าอีกครั้งหนึ่ง โดยรวมๆก็คือดีไซน์ถึงจะเหมือนกับ Eva 00 กับ 02 เนี่ยแต่ว่าสีจะต่างกันตรงที่ว่า เมนของ Eva 08 ก็คือสีชมพูนะครับเพราะงั้นก็เลยแบบ ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งไปเลยเนาะ แต่ก็มีสีที่คล้ายกันเนาะก็จะมีส่วนของแขนกับตรง แขนเนาะหลักๆคือแขนเนาะแล้วก็สติกเกอร์เนี่ย รู้สึกจะมีลวดลายที่แตกต่างกับ Eva 00 กับ002 มากก็คือจะมีติดสติกเกอร์ตรงนี้เนาะตรงขาอาจจะไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่ในกล้องคือสีขาวจะเห็นลางๆนิดนึงนะครับ นะ แล้วก็ด้านหลัง บริเวณนี้นะฮะจะเป็นสติกเกอร์สีขาว นะ โอเคเราจะมาดูรายละเอียดตัวหุ่นกันดีกว่าเนาะอันนี้ รายละเอียดแต่ละส่วนดีกว่าเนาะโอเค ก็คืออันดับแรกหัวก่อนเลยนะครับ ก็หมุนได้ประมาณ360องศาได้ไหมไม่ได้นะก็คือก็ได้สุดประมาณนี้นะครับ ส่วนของหัว นะครับผมปากขยับไม่ได้นะเห็นจะเหมือนมีปากก็เหอะแต่มันขยับไม่ได้นะครับนะส่วนตาก็จะนี่สีเขียว เป็นแบบเหมือนแมงมุมนะฮะ ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของ แขนนะครับก็ขยับได้สุดประมาณนี้นะครับทั้งสองข้างเลย นะฮะ โอเคแล้วก็การขยับแขนไปข้างหน้า ก็อาจจะได้ประมาณนี้นะฮะ ติดตรงไอตัวอุปกรณ์ไหล่นิดนึงนะครับเลยสุดได้แค่นี้นะครับผมการงอแขนนะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ส่วนมือก็ขยับได้เหมือนเดิมเนาะข้อมือขยับอาจจะลำบากนิดนึงเนาะ ถ้าใครที่แบบสะสม Eva สำหรับเรียวเกะเนี่ยก็คือรู้ว่าจุดขยับที่ยากที่สุดก็คือตรงแขนเนี่ยแหละ นะฮะ นะ ขยับได้ประมาณนี้นะครับนะ โอเค ในส่วนของลำตัวกันบ้างนะครับ เงยสุดได้ประมาณนี้ นะประมาณนี้ ก้มลง นะโอเคก้มลงได้ประมาณนี้นะครับ ขา นะยกสูงได้ประมาณนี้นะครับผม การงอ นะ ขยับข้อเท้าได้ปกติทุกอย่างนะก็คือเอาง่ายๆก็คือข้อต่อข้อขยับทุกอย่างเนี่ยแทบไม่ต่างกับ Eva ทุกตัวที่ผ่านมาตั้งแต่01 02 00 ทุกตัวนะครับ แล้วก็อีกไม่นานเดือนมิถุนายนนี้ก็จะมี Eva 06 มาด้วยนะครับซึ่งมาพร้อมกับหอกลองกินุสอาวุธประจำตัวของ Eva 6 Eva 06 ซึ่งจะไม่เหมือนกับลองกินุสที่ เสียบกับลิลิธเนาะคนละตัวกันนะครับ โอเค มา อันต่อมาก็คือในส่วนของ มือกันบ้างนะว่า ก็แทบไม่ต่างจากอันเดิมเลยก็คือจะมีทั้งมือ แบบมือแบบมือเดี๋ยวนะ แบบหนึ่งมือค่อนข้างเยอะนิดนึงนะครับรูปแบบมือแต่ว่าจะมีรูปแบบมือเพิ่มเติมก็คือสำหรับถือปืนไรเฟิลนะฮะเพราะว่าเนื่องจากว่า Eva 08 เนี่ย อาวุธ ประจำตัวของ Eva 08 ก็คือไรเฟิลขนาดใหญ่แบบยาวโคตรนายาวยิ่งกว่าลำตัวของตัว Eva ซะอีก นะครับนะมาเราจะมาดูในส่วนของมือกันดีกว่านะครับอันดับแรกเลยก็คือมือที่เห็นนี่ก่อนเลยแล้วกัน นะแม่มือแบบมือปกติ ของ Eva ทั่วไปนะครับคู่หนึ่ง แบบกำมือ นะครับเดี๋ยวนะเห็นไหมครับแบบกำมือ อีกคู่หนึ่งนะครับเดี๋ยวนะ กำมืออีกคู่หนึ่งนะครับโอเค ต่อมาก็แบบ ถือปืนไรเฟิลนะครับ ใช้ข้างไหนก็ได้เหมือนกันหมดนะครับคู่หนึ่ง อันนี้มือ นะฮะ อันนี้มือสำหรับถือปืนไรเฟิลนะฮะอันนี้เป็นมือเฉพาะเลยนะครับสำหรับถือปืนไรเฟิลนะครับ เป็นคู่นะฮะ ท่าพนมมือ <laughs> มือแบบเหยียดตรงนะครับผมนะคู่หนึ่งนะครับนะ ที่จริงแล้วมีดเนี่ย มันมีเป็นคู่หนึ่งเหมือนกันนะแต่พอดีผมทำอีกข้างหนึ่งอะทำไอ้ตรงมือตรงเนี้ย หายไปในหลุมมืดก็เลยตอนนี้เลยหายสับสนไปแล้วนะครับก็เหลือแค่ข้างเดียวนะครับ นะ มือแบบ เหมือนกับว่า เหตุอะไรสักอย่างนะครับคู่หนึ่ง แล้วก็แบบ แบมืออีกแบบหนึ่งนะครับ อีกคู่หนึ่งนะก็จะมีทั้งหมด1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8ทั้งหมดมี8คู่นะครับผม นะ เดี๋ยวมาดูในส่วนของอาวุธกันบ้างนะครับก็อย่างที่บอกไปไรเฟิลที่สุดแสนจะยาวเฟื้อยของ Eva 08มันยาวยิ่งกว่าลำตัวของ Eva ซะอีกนะจะประมาณนี้เลยนะครับผมยาวมาก ได้สักเกือบไม้บรรทัดหนึ่งได้นะ ส่วนที่ขยับได้จะมีตรงนี้นะครับผมสามารถขยับได้นะครับลำกล้องเองก็สามารถขยับได้เหมือนกันแต่ก็ระวังหน่อยมันหลุดได้นะครับนะ หลุดได้อยู่ เลื่อนได้นะครับนะ แล้วก็จะมีแผงใสติดอย่างที่เห็นนะครับเห็นไหมครับเดี๋ยวนะ เห็นแผงใสไหมครับตรงลำกล้องเนาะเป็นแผงใสนะครับติดกับลำกล้องอีกที่นึงติดตรงนี้แล้วก็ติดตรงนี้นะครับ เป็นแผงใส นะ รายละเอียดของปลายปืนนะครับก็จะประมาณนี้เลย นะ โอเค แล้วก็ปืนไรเฟิล แบบปืนกลเนาะปกติของเอวา อุ้ย นะครับประมาณนี้ ก็มีมีดคู่ แต่คราวนี้ผมจะไม่ติดสติกเกอร์นะครับเนื่องจากว่าสติกเกอร์ที่ให้มาเนี่ยมันติดไม่ค่อยสนิทอยู่แล้วก็เลย ยกเว้นว่าคุณผู้ชมจะทาสีเองเลยทำสีเองเงี้ยคือมันจะ work กว่าติดสติกเกอร์นะครับเพราะสติกเกอร์มันหลุดง่ายมาก เนาะ แล้วก็มีเป็นแบบที่ว่างอเสียบกับตรงไหล่ นะฮะ ก็มีเหมือนกันนะครับผม โอเค เริ่มต้นด้วยท่า action ด้วยการใช้ปืนไรเฟิลนี่ก่อนเลยละกันนะครับผมอาวุธประจำตัวของ Eva 08 ก็จะประมาณนี้เลย การจัดท่าก็อาจจะยุ่งยากนิดนึงนะครับ ด้วยแขนเนาะเพราะว่ามันต้องตั้งองศาให้ดีๆนะอีกมุมนึงก็จะประมาณนี้นะครับผม นะ จะประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าเป็นมุมที่เท่มากนะ นะท่า action ต่อมาเลยนะครับ เนื่องจากว่าตัวละครที่ชื่อว่า mari นั้น ซึ่งเป็นตัวละครที่ออกจากติสนิดนึงก็จะให้จัดท่าแบบธรรมดา มันก็กระไรอยู่ ก็เลยจัดท่า action ที่มันเหมาะให้เหมาะกับ character ของคนขับนะฮะ ก็จะประมาณนี้เลยนะฮะ สามารถ action ได้ประมาณนี้เลย นะครับผมนะ ท่าที่สวยงามมากนะครับนะ จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จบท้ายด้วยท่านี้แล้วกันนะครับผมท่าแบบบอกได้ถึงความเป็น mari ได้ดีมากนะครับ ก็โดยรวมๆแล้วสำหรับ Eva 08 เนาะก็คือรายละเอียดก็แทบไม่ต่างกับ Eva 00 01 02 เนาะ การขยับข้อต่อทุกอย่างคือเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับ เพราะงั้นเนี่ยก็การให้คะแนนก็แทบจะไม่ต่างกันเท่าไหร่ก็เต็ม10ให้10มา10ไหมให้9เลยกันเนาะก็ยังไงก็คือbandaiก็ยังคงไม่แก้ในส่วนนี้อยู่ดีเนาะแต่แค่เราพยายามอย่าไป ขยับ ผิดแผกจากที่ bandaiเขาผลิตมาก็พอละ ก็คือโดยรวมๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดใครที่เป็นสาย Evangelion ก็แนะนำให้สะสมนะแต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบ ไม่ได้แบบชอบมากเท่าไหร่ก็อาจจะไม่ค่อยเท่าไหร่มากนักก็คือเพราะว่ามันรายละเอียดหุ่นแทบไม่ต่างจากอันเดิมเลย เนาะเพราะ หุ่น Evangelion ก็คือมันก็เป็นโครงเดียวกันอยู่แล้วนะปกติ นะโอเคนะครับถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมแล้วก็ในคลิปถัดไปนะครับผมจะนำเสนอ เป็น figure light นะครับซึ่งผมตั้งใจไว้แล้วว่าจะรีวิวตัวนี้นะนั่นก็คือ Mask Rider Den-O นั่นเองนะครับผมนะก็อย่าลืมติดตามคลิปถัดไปด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสวัสดีครับ